ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมรับฟังคลิปใหม่ก่อนใครเลยและใต้ล่างคลิปก็มีแฟนเพจ Facebook นะครับผมอย่าลืมกดเข้าไปแล้วก็กดติดตามกดถูกใจกันได้เลยนะครับ
กราบสวัสดีเพื่อนๆและน้องๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผม Donut Dodo แล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม Ark Survival Evolved PC กันอีกครั้งแล้วนะครับผมแล้วตอนนี้เราก็อยู่กันใน mod Primal Fear นะครับผมเพิ่มเติมคือมีบอสมาด้วยนะครับแล้ววันนี้เนาะ ก็พูดนะครับผมว่ามีบอสมาด้วยมีบอสมาด้วยทุกครั้งนะครับผมแต่ไม่เคยจับสักทีวันนี้พี่เลยมาจับให้น้องๆดูนะครับผมต้องบอกว่า Primal Fear บอสนะครับผมมีการอัปเดตเข้ามาเนาะ ทั้ง Primal Fear แล้วก็ทั้งบอส Primal Fear เลยอัปเดตหมดเลยนะครับผมโหตอนนี้กำลังแห่กันอัปเดตกันกระจุยกระจายเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Primal Fear ไม่ว่าจะเป็น Park Nasia หรือ Eternal นะครับผมอัปเดตกันให้เต็มไปหมดเลยเนาะโอเคครับผมสิ่งที่เราต้องการในการทำ kibble นะครับผมก็คือมี artifact 1ชิ้นเนาะแล้วก็ไข่ toxic นะครับผม10ใบแล้วที่เหลือก็เป็นพวกผลไม้ต่างๆเนาะโอเคน้องๆไอ้พวกผลไม้นี่พี่คงไม่ต้องอธิบายแล้วเนาะว่าหากันยังไงเนี่ยผม ป่ะวันนี้นะผมพี่ก็จะพาน้องๆเนาะไปหาจับบอสกันเลยนะครับผมไป ก่อนจะไปจับบอสนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณน้องๆก่อนนะครับผมขอขอบคุณน้องๆเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับผมที่ติดตามช่อง Donut Dodo นะครับผมเพราะตอนนี้ช่อง Donut Dodo มีผู้ติดตามครบ 1,000 คนแล้วนะครับผมแล้วก็ผ่านกฎ YouTube 4,000 ชั่วโมงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะฮะแล้วก็ขอบคุณที่ให้กำลังใจนะครับผมแล้วก็ขอบคุณที่รับชมมาตลอดนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับผม
Yes!
ต้องถ้าไม่มีน้องๆในวันนั้นก็ไม่มี Donut Dodo ในวันนี้เหมือนกันนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับ ก็เดี๋ยวน้องๆอีกรออีกนิดนะครับผมที่น้องๆแบบอยากให้พี่ทำ Q&A เนาะเดี๋ยวพี่จะทำให้เนาะเดี๋ยวพี่รอไอ้ ปุ่มชุมชนมันโผล่ขึ้นมาก่อนตอนนี้มันยังไม่ได้เพิ่มไหมพี่เลยเนี่ยผมผ่านกด 1,000 คนแล้วแต่ยังไม่เพิ่มปุ่มชุมชนไหมพี่กดเลยเนาะก็ยังไม่สามารถโพสต์รูปหรือโพสต์คำอะไรได้นะครับผมก็เดี๋ยวรอไอ้เจ้าตัวโพสต์เนี่ยมันสามารถโพสต์ได้ก่อนเดี๋ยวพี่จะทำ Q&A นะครับผมไปเดี๋ยวเราไปหาบอสกันดีกว่าเนาะไป โอเคครับผมน้องๆพี่ก็บินมาเจอป่าเรดวูดเนาะพี่จำได้เมื่อสมัยตอนที่พี่ทำPrimal Fear EP แรกเนาะมีน้องๆหลายคนเนี่ยผมขอให้พี่จับนะ จับอะไรรู้ไหมนี่ จับ Dodo Rex เนี่ยผมต้องบอกเลยว่าวันนี้น้องๆ พี่จะจับให้น้องๆดูเนาะเพราะตอนนี้เราสามารถจับบอสได้แล้วนะครับผมเห็นไหม Dodo Rex เลเวล5เนาะมันเป็นบอสนะครับผมต้องใช้ basic นะครับผมบอส kibble เนาะในการจับนะครับผม ก่อนหน้านี้ตอนที่มันยังไม่อัปเดตนะครับผมต้องบอกก่อนเลยว่า มันหาของจับยากมากนะครับผมแต่ตอนนี้มันให้เราจับได้แล้วเนาะโอเคแล้วอุ้ยค่าสลบสูงด้วยอ่ะแล้วปืนพี่จะไหวเอามันไหมเนี่ยดูดิโอ้โหค่าสลบเท่าไหร่เนี่ย200,000ว้าวยิงแทบไม่ขึ้นเลยนะโอ้โห ต้องบอกก่อนเนี่ยผมว่าพี่ใช้กระสุนอะไรวะ Primal เนี่ยผมพูดง่ายพี่ต้องไปฆ่าพวก ตระกูล Primal เนี่ยผมไอเผ่าพันธุ์ Primal เนาะ ถึงจะได้เลือด Primal มาเนาะแล้วก็มาทำลูกกระสุนอีกทีใช้เวลาฆ่านานอยู่เหมือนกันนะครับผม Primal เพราะว่าพี่มีแต่ Alpha Griffon นะครับผมแล้วก็เอาไอ้นกเมื่อวานเนี่ยผมที่จับไปเนาะเอาไปโยนพิษใส่มันโอ้กว่าจะตายได้ก็ใช้เวลาอยู่ ดูมันพ่นไฟไม่เลิกเลยเนี่ยผม โอ้โหดูมันโอ้ยมันตุ้มตั้มตุ้มตั้มตลอดเลยดูดิ <laughs> Dodo Rex นี่มันเป็นแบบนี้เหรอครับผมตุ้มตั้มตุ้มตั้ม โอเคตอนนี้ค่าสลบครึ่งหนึ่งแล้วครับผมดีนะที่มันกำลังเป่าศพอยู่มันไปกัดตัวอะไรตายสักอย่างแต่มันก็ไม่สนใจพี่เพราะพี่บินอยู่เนี่ยผมมันสนใจก็บ้าแล้ว <laughs> โอเคยิงไปครับผมยิงไป พี่ก็ลืมทำคลิปเนี่ยผมจับรูดอฟให้น้องๆดูเนาะเอ๊ะหรือทำไปแล้ว พี่ก็จำไม่ได้เหมือนกัน <laughs> ทำเยอะจัดจนลืมไปแล้วเนี่ย โอเคโอ้มันมาจ้องพี่แล้วเดี๋ยวปล่อยมันไปตีตัวอื่นก่อนไหม เดี๋ยวโหจับจะมืดแล้วด้วยเดี๋ยวโอเคตอนนี้นะครับผมค่าสลบเหลือครึ่งนึงแล้วเนาะ โหมันยังพ่นไฟใส่ตัวอะไรอยู่ก็ไม่รู้อ่ะ โอ้ นะฮะ ฮะ คือบอสเนี่ยผมมีทั้งหมดหลายระดับมากเลยเนี่ยผมจะมีบอสธรรมดา basic boss มี alpha boss มี apex boss แล้วก็มี spirit boss แล้วก็มี อะไรนะ spirit boss แล้วก็ chaos boss ด้วยเนี่ยผมมีหลายพันมาก ต้องแบบว่าคือแล้วแต่ละอย่างเนี่ยผมการทำ alpha boss ก็ต้องมีไข่ของ basic boss ก่อนนะครับผม โอเคเดี๋ยวยิงมันก่อนมันก็จะสลบแล้วนะครับผมไม่รู้มันจะสลบตอนไหนเนาะ เอาวิ่งวิ่งวิ่งผ่านแล้ววิ่งผ่านไล่ Dodo Rex ตัวนี้ น้องๆไม่ต้องห่วงเนี่ยผม สัตว์เลี้ยงที่ <laughs> ไดโนเสาร์ที่พี่จะจับเนาะส่วนใหญ่จะเป็นตัวเมียซะหมดเนาะเพื่อเอาไข่เนี่ย <laughs> ตัวผู้ไม่ค่อยได้จับ ไปเอามันหนีแล้วมันหนีแล้วมันหนีแล้วตอนนี้มันหนีแล้วเนาะโอ้โหดูมันวิ่งในน้ำ ฮันแน่ว่ายน้ำสิด้วยโอ้ดูว่ายน้ำหันมามองจังหาก ยังไงยังไงยังไง ยังไงโอ้ยโอ้ยโอ้ยจะแหมนึกว่าจะบวกปะโถเอ้ยวิ่งสวนนี่เอง ไปครับไปครับ คือพี่ไม่รู้ damage มาพี่อาจจะโดนทีเดียวแล้วก็ตายเลยก็ได้นะผมเอานิ่งแล้วนิ่งแล้ว อยู่เฉยๆแล้วเหรอ โอเค คือกระสุนอันนั้นมันจะหมดแล้วไง กระสุน primal มันจะหมดแล้วเดี๋ยวพี่ต้องใช้กระสุนในนี่ละกระสุนธรรมดาที่ไป drop มาเนี่ยผมจากพวกไดโนเสาร์ต่างๆโอ้โหมีพ่นไฟมีพ่นไฟมีพ่นไฟไม่ตัวมันดำเมี่ยมกันนะเนาะ <laughs> มาดิ ยิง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  ยิง ซัดให้หมดซัดให้หมดแม็ก จะหนีไปไหนหนีไม่รอดหรอกไอ้หนูไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้วมาเป็นลูกพ่อซะดีๆ ยัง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 อีกยังอีกยังไม่สลบอีก แน่ อ้าวอ้าววิ่งกลับมาก็โดนสิอย่างนี้โดนสิอย่างนี้ ลงน้ำลงน้ำเหรอไหนไหนไหน ยิงไปยิงไปยิงไปใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้จะร่วงแล้ว กระสุนจะหมดยังวะเนี่ย ใกล้จะร่วงแล้วมันใกล้จะร่วงแล้วเอ้ายิงยิงยิง ยิง ยังเนี้ยผมยังเนี้ยยังไม่ร่วงเนี้ยยิงไปยิงไปยิงไป ยังอีกยังอีกเอาไงเอาไงเอายังไงเล่าใกล้แล้วครับผมใกล้แล้ว มันใกล้จะสลบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อีกเรียบร้อยครับผมสลบแล้วฮะโอเค โอเคโอเค โอเคครับสลบแล้วนะฮะ ไหน เดี๋ยวขอเคลียร์พื้นที่ก่อนเนาะเดี๋ยวมีตัวอะไรแปลกๆมาอะไรนี้อะไรหมาป่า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 เหรอ โอเคสลบเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ โอ้โหมีหูดูมันยิ้มด้วยนะ หลับคงจะมีความสุขน่าดูนะผมนอนยิ้ม <laughs> สงสัยกำลังฝันหวานอยู่ โอเคอันดับแรกเดี๋ยวเราให้อ่ะยาตัวนี้ไปก่อนนะครับผม โอเคโอ้ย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 ช็อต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 โอ้โห โอ้ย โอ้ยืนช็อตแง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 เลยเนี่ย โอ้ย ไอ้นี่ รู้สึกจะเป็น electric เนี่ยผมน่าจะเป็น electric megaraptor เนาะเมื่อกี้เดี๋ยวพี่ขอกลับบ้านก่อนนะรู้สึกว่าพี่ craft แล้วพี่ลืมเอา kibble มาเนี่ยผมเดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่อีกรอบ กลับไปที่บ้านนะครับผมแต่ว่ามันจะเรียกว่าบ้านหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันแน่ผมเนาะมันค้างนานจังวะ <laughs> คือจะเรียกว่าบ้านหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะตอนนี้มันก็ยังมีแบบ <laughs> เป็นเหมือนใน EP แรกยังไงก็ไม่รู้คุ้นๆ <laughs> เดี๋ยวพี่แน่นอนครับผมเดี๋ยวพี่จะสร้างบ้านเนาะ ซีซั่นนี้จะไม่เหมือนซีซั่นแรกนะครับผมพี่จะสร้างบ้านอยู่เป็นหลักเป็นแหล่งนะครับผม จะไม่ตั้งแค่นี้เหมือนอีกต่อไป <laughs> ในซีซั่นหนึ่งพี่ตั้งอยู่แค่นี้นะครับผมเนาะแล้วก็จบซีซั่นไปเลย นะครับโอเคงั้นก็อ๋อเราตอนนี้เราได้ ไหนวะไหนว่า kibble boss อยู่ไหนอ๋ออยู่นี่นี่นะผม basic boss kibble โอเค เรียบร้อยครับผมว้าว อย่างเท่ตัวอย่างใหญ่เนาะโอ้ Dodo Rex ตัวดำปีเลย พี่ชอบเลยครับผมสวยดี อะไรขี่ไม่ได้อ๋อต้องกลับไปทำไอ้นี่ก่อนเนาะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวดูก่อน Dodo Rex อยู่ไหนวะ อันนี้เหรอ โอเค Dodo Rex เราต้องกลับไป craft ที่บ้านก่อนนะครับผมงั้นก็ มานี่ไอ้หนู เดี๋ยวหนูขึ้นมาอยู่บนหัวไหล่พ่อก่อนลูก มานี่มานี่ นั่นแหละกลายเป็นลูกไก่ไปลูกไป <laughs> ลูกไก่น่ารักนะครับผมเดี๋ยวพี่กลับไป craft อานก่อนเนาะ คือถ้าเกิดน้องๆคนไหนแบบพี่ผมลง Primal Fear ทำไมผมไม่เห็นจับบอสได้ต้องลง mod Primal Boss ด้วยนะครับผมถ้าเราไม่ลง Primal Boss ก็จะไม่มีบอสให้จับนะครับผม Primal Fear Boss เนาะ ลองเลือกดูครับผม โอเคโอเค นี่ไงอ่านใช่ไหมโอเค โหมันใช้หลอดเลือดมันใช้เลือดของไอ้นี่ด้วยนะเลือดของบอสด้วยนะครับผม อ่ะคราฟเลย รอครับผมรอมันเสร็จ คือการที่เราจะจับมันได้อย่างเดียวไม่ใช่นะครับผมเราต้องไปฆ่าบอสด้วยเนาะเพื่อเอาเลือดมันมานะครับผม โอเคไปลุย พี่ว่าพี่ลืมเอาอานลงมาใช่ไหม ฮะ ถ้าจำไม่ผิดพี่ลืมเอาอานลงมาใช่ไหม พี่ครับแล้วพี่ยังไม่ได้หยิบเลยใช่ไหม <laughs> ใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยว ขอดูก่อนแป๊บนึง นั่นไง นั่นไง <laughs> เอามาผิดอานเนี่ยผม หรือว่าอานนี้มีอยู่แล้ววะ ไม่ได้เอาลงมา <laughs> ไอเราเมื่อกี้ทำ kibble ก็ไม่เอา kibble มาโอ้โหจะขี้ลืมไปไหนเนี่ยแม่ตื่นเต้นเนี่ยผมตื่นเต้น ตื่นเต้นเลยไม่ได้เอาไอ้นี่มาเลยเนี่ยผมอ่านมาเลย <laughs> โอเค อ่าฮะ เอา แล้วกูพับมาตรงนี้ทำไมวะเนี่ย เอาให้สุดเอาให้สุดไอ้โดนัทมึงนี่ โอเคไปกลับบ้านนะครับผมไปเอาอานนะครับผมค้าไปแล้วไปเอาอานกลับเนาะ แล้ววาร์ปนานด้วยสี่จุดนี้กับจุดนั้นโอเคมันต้องประมวลผลภาพก่อนเนี่ยผม อานอยู่ไหนอานอยู่ไหนอานอยู่ไหนไหนอาน หาอานก่อนหาอานก่อนนี่ โอเค นี่ไงครับผมเจอละ อานเหมือนอานไอ้นี่เลยอะอาเจนเลยอะ มันเป็นอาเจนเหรอ <laughs> ทำไมรูปทรงอานเหมือนอาเจนเลยเนาะแปลกดี โอเคไปลุยอ๋อลงมาข้างล่างครับผม อ๋อ ไงโอ้โหมีร่อนมีร่อนมีร่อนโอ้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  ภาพโหลดกันไม่ทันเลยทีเดียวเชียวโอ้ อืดงัดงัดงัดขึ้นงัดขึ้น อาจจะได้ไม่เจ็บโอ้ โอเคโอ้โหเป็นไงลงอย่างนิ่มเลย อ่ะไปลุย นะครับผมอ่ะมันไม่มีรอยขาวๆวะ อ๋อข้างบนเป็นสีดำข้างล่างมีหางไว้ขาวๆด้วยนะผม อ๋อพ่นไฟได้นะผมแล้วนี่อะไรทำลายกัดธรรมดาโอ้ โอ้มีระเบิดตูมตามด้วยนะผม เอาว่ะงั้นเดี๋ยวขออัพ status ก่อนเนาะ เอาเป็น เดี๋ยวนะ พ่นไฟเหรอไฟระเบิดเหรอ มันก็แรงอยู่เนี่ยผม เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรา เอาอะไรดี เอาเป็นเลือดแล้วกันครับผมเดี๋ยวเอาเลือดมาก่อน เนาะ เท่าไหร่วะเนี่ยโอเคตอนนี้มีเลือด ล้านเนี่ยผม2 ล้านเดี๋ยวนะ เดี๋ยวใส่เพิ่มเลเวลไปก่อนเนี่ยผม อัพต่ออัพต่ออัพต่อเอาให้ถึง10เนี่ยผม โอเคเลือด 10M เลือด 10M จะสู้ชาวบ้านเขาไหวหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เนาะถึกอย่างเดียวกัดเขาไม่เข้าอีก เอาเป็น15แล้วกันไหม15M นะผมแล้วก็ความเร็วมันวิ่งช้าอยู่ก็เพิ่มความเร็วไปอีกแล้วก็ damage ที่เหลือลง damage ให้หมดเนี่ยครับผม ดูดิโอเคแล้วเอาเลือดไป up ไป up ไปครับผม up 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 เรียบร้อยครับผมเนี่ยมาดูความเร็วโอ้ เร็วอยู่เนี่ยผม ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ทำอะไรได้บ้างกัดไปกัดไปอู้โหดเนี่ยผมโหดอยู่ โหดอยู่เนาะใช้ได้เนี่ยผมใช้ได้ อันนั้นแหละพ่นไฟไปพ่นไฟไป ก็คือ skill ก็มีอยู่แค่นี้เนาะก็คือมีพ่นไฟเนี่ยผมแล้วก็จิกธรรมดาแล้วก็ ปล่อยระเบิดตูมเนี่ยผม เนาะ ก็ถือว่าไม่แย่นะฮะ ถือว่าค่อนข้างดีเลย มาดูซิ ไหนไหนไหนมีตัวอะไรให้บวกอีกไหมไหนดูดิเอาแบบสมน้ำสมเนื้อมีอยู่ตรงไหน ไหนตรงนั้นมีอะไรเปล่าดูซิ แต่ข้อเสียเนี่ยผมว่ายน้ำช้าเนาะมันก็เหมือนทีเล็กเลยอะ <laughs> ทีเล็กก็ว่ายน้ำช้า มันก็เป็นโดโด้เล็กเนี่ยผมก็คงจะว่ายช้าได้กรรมพันธุ์เดียวกันมาเนี่ยผม <laughs> โอเค ไหนมีตัวอะไรให้บวกบ้างโอ้โหดูวิ่ง วิ่ง ฝ่าแดนนรกมาเลยเนี่ยผม โอ้ตรงนี้มันเป็นป่าเขาเรียกป่าอะไรนะป่าลาวาปะ มันจะเหมือนเมเปิลแหละแต่คิดว่ามันคงไม่ใช่เมเปิลหรอกมันคงจะโดนไฟไหม้เนี่ยผม <laughs> เหมือนคล้ายๆป่าเมเปิลป่าไม้แดงนะผม แต่ไม่น่าจะใช่นะผมน่าจะเป็นป่า ไฟไหม้ <laughs> ไหนไปหาตัวบวกก่อนนะครับผมมีตัวอะไรให้บวกบ้าง วิ่งไปลูกวิ่งไปลูกวิ่งไปวิ่งไป โอ้มีรอยมีรอยมีรอยเดี๋ยวกดลงก่อนนะครับผมไม่กดลงเดี๋ยวมันเจ็บ วิ่ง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 ไปลูกโอ้ไปเลยลุยลุยลุย นั่นแหละโอ้โห วิ่งไวเกิน ไม่น่าอัพให้เยอะเลยเนี่ยผมเวลาพออัพเยอะแล้วมันเหมือนมันแบบว่าเราจะควบคุมลำบากเนาะ แต่ก็ไว้หนีได้ดี ต้องหาตัวอะไรที่มันแบบบวกแบบดีๆหน่อยเนี่ยผมเนาะจะได้รู้ว่า damage มันแรงไม่แรง จริงๆพี่ไม่รู้ว่าออฟไลน์เนี่ยผมสามารถปรับให้เห็น damage ได้หรือเปล่าเนาะ แต่ไม่ต้องปรับก็ได้เรียวดีเนี่ย โอเค วิ่งไปครับวิ่งไปวิ่งไป หาตัวที่มันพอจะแบบบวกกันสูสี นะฮะ ไม่เจอเลยเนาะ แบบอยากเจอ origin สักตัวสองตัว <laughs> ดูที่ว่ามันจะไหวไหม ไฟมันก็แรงเนาะเนี่ยดูดิ อ้อเดี๋ยวนะมันพ่นไฟแนวมันพ่นไฟแบบนั้นได้ด้วยเหรอนึกว่ามันพ่นใส่แต่พื้น เห็นมันพ่นทีไรก็พ่นแต่ใส่กับพื้น นั่นอะไรอ่ะ นี่แหละ Primal Carno มา Primal Carno เจอแล้วครับผมเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว Primal Carno ดิ จิกไปกัดไป ปล่อยระเบิดไป เดี๋ยวนะทำไมปล่อยระเบิดแล้วมันรู้สึกว่ามันไม่ลดเลยวะ เฮ้ย โอ้โหเบาเนี่ยผม เอานึกว่าจะแรงเห็นตุ้มตามตุ้มตามไปเราก็นึกว่าแรงปะโถเดี๋ยว แล้วพ่นไฟล่ะ ก็ พ่นไฟก็ใช้ได้เนี่ยผม มาจิกไปก่อนจิกไปก่อนไอตัวนี้มันชอบเข้าใต้ท้องเนาะมันแล้วมันก็ดันเราไปเรื่อยๆทำให้เราบั๊กเนี่ยผม โอ้แต่จริงๆมันไม่แรงอ่ะไอระเบิดตุ้มๆเงี้ย ลากมันลงน้ำเลยมาเนี่ย ได้เปรียบได้เปรียบได้เปรียบบอกเลยนี่ตัวเตี้ยดีนะไอคาโน่ ไอ้พ่นไฟใส่เลยไอ้ไงพ่นไฟใส่เลยอุ้ยไฟแรงกว่านะ <laughs> พี่ว่าไฟแรงกว่าระเบิดอีกมาดิ ที่ปล่อยระเบิดปล่อยเพื่อความเถื่อนเนี่ย <laughs> โอ้ พ่นเนี่ยดูดิดูมันดันดูมันดัน กูนะขี่หลังคาโน่ไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> อะไรคาโน่อะไรคาโน่เลือดเหลือครึ่งหลอดเหรอเฮ้อไพเมาคาโน่เหรอเฮ้อ เอามาดิมาดิอยู่ในน้ำเสียเปรียบใช่ไหมล่ะนะฮะ บอกเลย พี่ขายาวไอ้น้อง ไม่จมง่ายๆหรอก ยังวิ่งหนียังวิ่งหนียังวิ่งหนี นี่ไง นี่ไงระเบิดไปดิมันไม่แรงจริงๆนะไอ้ระเบิดเนี่ย แทบจะไม่เห็นความต่างของเลือดลดเลยนะครับผมอันนี้ก็เลือดตั้งเท่าไหร่ 9M เนาะ มา พ่นไฟใส่ไป ยังอะไร ยังไงยังไงยังไง พ่นไฟใส่ไป พ่นไฟใส่ไป นี่ไง นี่ไง ใกล้แล้วผมใกล้จะตายแล้วมันใกล้จะตายแล้ว ใกล้จะตายแล้วมา เอา มันอ้อมหลังไอ้นี่มันฉลาดโอ้ยอ้อมหลังเหรอนี่ไงนี่ไง ยิงไป โอเคยิงไป ดิ จิกไปจิกไปใกล้แล้วครับผมใกล้จะตายแล้ว นี่พ่นไฟใส่ไป รู้สึกว่าพ่นไฟทีหนึ่งเนี่ยผมเลือดมันจะลดประมาณแสนกว่าหรือเปล่า เนาะ <laughs> โอเคเลือด20,000แล้วเรียบร้อยครับผมโอ้โหได้ของมาเพียบเลย โอเค นะฮะ เรียบร้อยแล้วเนาะก็ใช้เวลาในการจัดการนี่ผมแล้วก็ไม่ต้องคิดจะไปบวกกับ Origin เลยเนาะไม่ไหวนะฮะถ้าจะยิงด้วยความแรงขนาดนี้เนาะฆ่า Origin ไม่ได้แน่นอนนะครับผมปล่อยเลยนี่นะผมที่สำคัญเลยนี่ Primal Blood นะครับผมเอาไปทำกระสุนปืนเนาะ เอาไปทำกระสุนปืนนะครับผม โอเคอันนี้อะไรรองเท้า ช่างมันไม่สนใจ ไปดีอันนี้อะไรสเตโกสเตโกจะ อ้าว เอเปกอาเจนเอเปกอาเจนเอาไหมเล่า เรียบร้อยเนี่ยผมเอเปกอาเจน กลายเป็นศพไปแล้วเนี่ย <laughs> เน่าไปแล้วเนี่ยผม นี่พ่นไฟไป โอ้มันพ่นไฟเป็นแนวตรงได้เว้ยเราต้องเงยหน้าขึ้นหน่อยเว้ยถ้าเกิดเรามองตรงอย่างเงี้ยมันพ่นใส่พื้นเนี่ยผมต้องเงยหน้าขึ้น โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ บินไปลูกนั่นแหละระเบิดไป ไปแล้ว ไหนไหน ถ้าเกิดเราก้มหน่อยนึงเนี่ยมันไอ้นี่เลยเนี่ย <laughs> พ่นใส่พื้นเลยเนาะแต่ถ้าเกิดเราเงยหน้านี่มันก็จะแบบพ่นไปข้างหน้าได้เนาะ ก็บังคับยากดีเนี่ยผมตรงนั้นอะไรตรงนั้นอะไรมีไฟ อันแน่อันแน่ Demonic Hyaenodon เหรอมา เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ ไอเป็นไงล่ะดิปโปตายเลยเดี๋ยวนะ <laughs> แล้วไอ้นั่นมันอยู่ไหนเนี่ย โอ้นู่นนู่นนู่น ยังไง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 เราเห็นไหมเล่า Demonic Hyaenodon เหรอ <laughs> ไฮยีน่า เรียบร้อยครับผม จบไปแล้วครับผมว้าวก็สังหารในเจ้า Primal Carno ได้ด้วยนะครับผมแต่ว่าใช้เวลาหน่อยเนาะเฮ้ยเดี๋ยวนะ Apex ก็เดี๋ยว Apex แมงป่องเดี๋ยวจะจับเลยดีกว่านะครับผมเอาไปทำ kibble เนาะสำหรับพวก kibble Apex เนี่ยพี่จะชอบจับพวกแมงป่องเนาะเพราะว่ามันให้ไข่ได้ไวมากนะครับผม โอเคพี่พอมี kibble Apex อยู่นะครับผมมันใช้ไข่ Megaraptor นะครับผมในการทำ kibble Apex นะก็ไม่ยากเนาะ พวก kibble นี่พี่ก็คงไม่ต้องสอนแล้วใช่ไหมเนาะเพราะว่าน้องๆน่าจะดูกันเป็นแล้วล่ะโอเคครับผมก็เดี๋ยวพี่ไปจับมาแล้วก็เดี๋ยวไปปิดคลิปกันเลยดีกว่านะครับผมเนาะ ไปขออนุญาตปิดคลิปนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับการจับ Dodo Rex เนี่ยผมบอส Dodo Rex เนาะก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อผมมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมรับฟังคลิปใหม่ก่อนใครเลยและใต้ล่างคลิปก็มี Facebook Fanpage นะครับผมอย่าลืมเข้าไปกดไลค์เข้าไปกดติดตามกันได้เลยนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอกราบลาไปก่อนนะครับผม EP หน้าจะทำเกี่ยวกับอะไรก็อย่าลืมติดตามนะครับไปแล้วครับผมบ๊ายบายเจอกันครับ